สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่สิ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็4 โมงแล้วนะครับมาสิเอาตุ่มไปใส่ ลองเบิ่งนะครับบ่ได้ไปใส่โดนนะครับ พี่น้อง นี่กำลังยัดเงียนะครับเฮาใส่เงียปลาดุกก่อนนะครับ เพราะว่าตุ่มเฮามันห่างเบิดเนาะครับแม่นเบิดครับเนี่ย อยู่ต้นบักอัน มันก็ห่างเบิดครับอยู่พุ่นก็ห่างครับ
มันจะใส่บ่ได้ดอกมันมื้ออื่นซอยจังสม ไม่ได้ใส่เลยบ่
เป็นไดเป็นได
นี่ค่ะ
เออใส่รถ ตุ่มห่างหลายครับพี่น้อง นี่ก็ลูกสาวกับเมียกำลังยัดเยียให้เนาะครับ เฮาก็สิไป อ่างเก็บน้ำตีนเขาคือเก่านะครับ ไปยามเบิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าลุ้นกันนะครับพี่น้องถ้าไปเบิ่งตอนนั้นเฮาใส่เนาะครับผม
เออเขาจะล่าง
ดีเด้อ ดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องตอนไทยยัดเยียบ่ได้หวัดดีพี่น้องเนาะครับ
วันนี้มาใส่ตุ้มกุ้งนะจ๊ะเนาะ
ใส่ตุ้มกุ้งครับ10หลังครับมื้อนี้
ไม้เก่าไม้เดิมจ้ะ
หมายเก้าครับตีนเขาครับพี่น้อง
หลังจากหายหน้าไปโดนเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้มาได้ใส่โดนจ้ะ
นี่นะเคยเฮ็ดเหยาะกิน
ก็สิแมนตัว หลังจากบ่ได้มาใส่โดนเนาะจ้ะเนาะ
ลืมมาละพี่น้องเอ้ยลืมวิธีใส่แล้วล่ะ
เอาเขาเจ้าหาหน่อไม้
ไปครับ
หน่อไม้ไรมีแล้ววะนี่เขามาหาเถอะเฮา
นี่แล้วมาหาแล้วล่ะ
หน่อไม้สางก็สิเกิดแล้ววะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ทักมาเด้อครับพี่น้องมานั่นมาหน่อไม้ถุงหน่อไม้ปิ๊บเนาะครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดส่งให้นะจ้ะเนาะ
เฮ็ดส่งให้ครับผม
ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ทักมาทาง
ทางไหนที่ว่าบ่มีหน่อไม้กินก็ทักมาครับบ่แพงครับราคา
คุยกันได้จ้ะ
คุยกันได้ ตาว่ามันนอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่เนี่ยละเราเฝ้าป่าแล้วเราเนาะ เราเอาป่าลงแล้วเนาะ
แล้วป่าแล้วบ่
แม่นวะเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศรอบๆจ้ะ
โอ้ยมันเกิดได้ถึงโดนห่วงยาง บรรยากาศอ่างเก็บน้ำตีนเขาพี่น้อง เป็นยิ่งบ่พูดหรอก
บรรยากาศฝนตกนะจ๊ะอ่างเก็บน้ำตีนเขาจ้ะพี่น้อง ฝนตกลิ้นซอแซซอแซจ้ะ บ้านพี่น้องฝนตกลิ้นคือ บ้านยายแกะบ่จ้ะ เพิ่นกำลังใส่ตุ่มกุ้งนะจ๊ะเนาะ <coughs> ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ
มันเคย มันบ่หลับมันต้องเลือกใส่สิ หมักที่ปูหมักที่ภูขาวไม่เด็ดปักนี้ มันจะค่อยเห็นหนู นี่ มันปูนะ
ยามนี้บ่เป็นตากินดอกมันเป็นหนอน คันบ่ฮ้อน่ะ
เอาตัว
ฮะ
จำได้บ่ ใส่ยาจะพิษ ที่เด็ดหลังบ่
แม่น
ตัดมาตัดมา หน่วยหวานกว่านี้นี่บ่
จัก
ยังอยู่สามหลังพี่น้อง เต็มใจ เราก็ใส่แล้วนะครับเราก็ขึ้นคนละหม่องนะครับเราขึ้นฟังพุ่นนะครับ รุ่นกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง นะครับกลับบ้านครับผม รุ่นกันมื้อเช้าว่าได้บ่ได้ครับ
สวัสดีครับได้ไหม
ตุ่ม10หลังเนาะครับผม ไปครับน้องๆรุ่นกันมื้อเช้า
สวัสดีจ้าวันนี้มายามตุ่มกุ้งแล้วจ้ะนะอันที่ใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยจ้ะ เป็นบรรยากาศรอบๆนะจ้ะนะ ตอนเช้าจ้ะ ประมาณ6 โมงนี่เลยจ้ะ บรรยากาศตอนนี้จ้ะ บรรยากาศสวยๆจ้ะ
กุ้งพี่น้อง นะครับยามเช้านี้ยามกุ้งกันนะครับสิได้บ่ครับ10หลังนะครับเราใส่ไว้มือว่านนี่ยามมื้อแลง ไปครับบรรยากาศก็คือยังฝนตกอยู่เลยพี่น้องอีถือว่ามื้อนี้กุ้งอะ
พ่อหนึ่งหนึ่งกำลังยามตุ่มกุ้งเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าสิถืกบ่จ้ะ เฮาก็มาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าเราสิยามกุ้งถืกบ่ถืกจ้ะ
เครื่องเหลืองข้างหลังเต็มเลย มีงานคู่ นี่ขอลูกกอก นี่นี่เลย ตัว บ่ได้ถึงมาก นี่นี่เลย
โดนๆมาใส่ก็บ่ถูกบ่
นี่ขอลูกกอกนี่ น้ำขึ้นเบิดเลย สีแดงๆ ทึ่งๆ มันบ่เข้า มันตอกไม้ตอกหลักขึ้น น้ำขึ้นหลายขึ้น โอ้ บ่ค่อยได้พี่น้อง
จ้ะ
มันมักหยังกินอีกวะ
ยามเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าสิถืกบ่ถืกว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ
กันลุ้นกันพี่น้อง สิได้ก้อยบ่มื้อนี้ นี่ครับ หลังหนึ่งกะ
ประมาณ
นี้แหละครับ ประมาณนี้แหละ กุ้งธรรมชาติเนาะครับผม ปลาซิวหางแดงนะครับ ใส่ยังเว้นครับ ปลาซิวหางแดง ตัวเดียวก็เสียดายอยู่ นะครับ เดี๋ยวใส่แล้ว
งานของเช้านี้เนาะจ้ะเนาะ แต่พอแล้วงานอยู่จ้ะมื้อเนี่ย
จุ่มเฮา 10 หลังเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องขวัญใจพาลุยนะครับ เพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องขวัญใจเนาะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิ ช่วงนี้น้ำมันไหล ว่าสิพาพี่น้องไปใส่ด่างกะ น้ำมันไหลอยู่นะครับ ปลาบ่ได้ถืกเนาะครับ มันคือช่วงบางหันมันถืกอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันมาแฮงเนาะครับ ด่างผมก็มีอยู่ 2 เส้นนะครับ เดี๋ยวคันเฮ็ดได้ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งขึ้นภูหาหน่อไม้เนาะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม